บาโจแดนดินถิ่นสาวสวย สุดร่ำรวยสีทองอันสดใส มัสยิดโบราณแหล่งรวมใจ เลื่องลือไกลหลวงพ่อแดงแรงศรัทธา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบาเจาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ กศน.อำเภอบาเจาะด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบาเจาะ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดนราธิวาส ตั้งอยู่ที่ถนนเพชรเกษม ตำบลบาเจาะ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส บริหารงานโดย ว่าที่ร้อยโทประวิทย์ จินตประสาท ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบาเจาะ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 31 คน มีนักศึกษาทั้งหมด 1,224 คน ปรัชญาของ กศน.อำเภอบาเจาะ การศึกษาคือการพัฒนาคุณภาพชีวิต น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นฐานการคิดเป็น วิสัยทัศน์ กศน.อำเภอบาเจาะ ร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อโอกาสและคุณภาพทางการศึกษาของประชาชนทุกช่วงวัย อัตลักษณ์ เรียนรู้คู่คุณธรรม สู่ความพอเพียง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบาเจาะ โดยมี กศน.ตำบล 6 แห่ง ประกอบด้วย 1. กศน.ตำบลลูโบะสาวอ 2. กศน. ตำบลบาเจาะ 3. กศน. ตำบลบาเระเหนือ 4. กศน. ตำบลบาเระใต้ 5. กศน. ตำบลปะลุกาสาเมาะ 6. กศน. ตำบลกาเจาะมาตี และสถาบันศึกษาปอเนาะ 7 แห่ง ประกอบด้วย 1. สถาบันศึกษาปอเนาะมัรกัสอิฮยาสอัลฟุรกอน ตำบลลูโบะสาวอ 2. สถาบันศึกษาปอเนาะดารุลเอนซอร์ ตำบลบาเระเหนือ 3. สถาบันศึกษาปอเนาะดารุลอูลูม ตำบลบาเระใต้ 4. สถาบันศึกษาปอเนาะอัลฟุรกอน ตำบลปะลุกาสาเมาะ 5. สถาบันศึกษาปอเนาะนัสรีนวิทยา ตำบลปะลุกาสาเมาะ 6. สถาบันศึกษาปอเนาะกุรอานกูเราะฮ์ซับอียะฮ์ ตำบลปะลุกาสาเมาะ 7. สถาบันศึกษาปอเนาะบากูรอ ตำบลบาเจาะ มีการจัดการศึกษา 3 ประเภท ประกอบด้วย 1. การศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย
กศน. สร้างสังคมอุดมปัญญา จัดการศึกษาประชาทุกเขตคาม ตลอดชีวิตนิสิตเรียนได้ทุกอย่าง เลือกเรียนรู้ตามอัธยาศัยตน อ่านเขียนคิดเป็นเห็นทางพัฒนา ร่วมปราชญ์ครูบาภาคีมิตรจิตกุศล สร้างโอกาสเสริมเติมค่าให้ประชาชน ในแหล่งฝึกฝนชุมชนแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมสื่อเรียนทันสมัยทั้ง ICT เทคโนโลยีมีใช้ฝึกคนใจสู้
2. การศึกษาต่อเนื่อง
เป็นเยี่ยงอย่างครู ให้ชนฟื้นฟูเศรษฐกิจสู่ความมั่งมี รักสำนักงาน กศน. ของไทย มุ่งสัมฤทธิ์ไกล ให้คนปลอดทุกข์สุขสี มั่นอุดมการณ์สร้างสรรค์คุณภาพชีวิต มอบกายใจพลีเทิดศักดิ์ศรี กศน. กศน. สร้างสังคมอุดมปัญญา จัดการศึกษาประชาทุกเขตคาม ตลอดชีวิตนิสิตเรียนได้ทุกอย่าง เลือกเรียนรู้ตามอัธยาศัยตน อ่านเขียนคิดเป็นเห็นทางพัฒนา ร่วมปราชญ์ครูบาภาคีมิตรจิตกุศล สร้างโอกาสเสริมเติมค่าให้ประชาชน ในแหล่งฝึกฝนชุมชนแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมสื่อเรียนทันสมัยทั้ง ICT เทคโนโลยีมีใช้ฝึกคนใจสู้ นำหลักปรัชญาพอเพี เป็นเยี่ยงอย่างครู ให้ชนฟื้นฟูเศรษฐกิจสู่ความมั่งมี รับสำนักงานกศน.ของไทย มุ่งสำริดไกล ให้คนปลอดทุกข์สุขสี มั่นอุดมการณ์สร้างสรรค์คุณภาพชีวิต มอบกายใจพลีเทิดศักดิ์ศรีกศน. กศน.สร้างสังคมอุดมปัญญา จัดการศึกษาประชาทุกเขตคามตลอดชีวิตนิสิตเรียนได้
3. การศึกษาตามอัธยาศัย
อัธยาศัยตน อ่านเขียนคิดเป็นเห็นทางพัฒนา ร่วมปราชญ์ครูบาภาคีมิตรจิตกุศล สร้างโอกาสเสริมเติมค่าให้ประชาชน ในแหล่งฝึกฝนชุมชนแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมสื่อเรียนทันสมัยทั้ง ICT เทคโนโลยีมีใช้ฝึกคนใจสู้ นำหลักปรัชญาพอเพียงเป็นเยี่ยงอย่างครู ให้ชนฟื้นฟูเศรษฐกิจสู่ความมั่งมี รับสำนักงานกศน.ของไทย มุ่งสำริดไกล ให้คนปลอดทุกข์สุขสี มั่นอุดมการณ์สร้างสรรค์คุณภาพชีวิต มอบกายใจพลีเทิดศักดิ์ศรีก
ผมว่ามันก็เป็นเพียงเล็กๆน้อยๆ
ศน.
ก็กรณีที่เราได้มีกิจกรรมที่ดีๆแบบนี้เกิดขึ้น ก็ผมก็จะสนับสนุน
กศน.สร้างสังคมอุดมปัญญา จัดการศึกษาประชาทุกเขตคามตลอดชีวิตนิสิตเรียนได้ทุกอย่าง เลือกเรียนรู้ตามอัธยาศัยตน อ่านเขียนคิดเป็นเห็นทางพัฒนา ร่วมปราชญ์ครูบาภาคีมิตรจิตกุศล สร้างโอกาสเสริมเติมค่าให้ประชาชน ในแหล่งฝึกฝนชุมชนแห่งการเรียนรู้
กศน.อำเภอบาเจาะ เป็นสถานศึกษาที่เสนอเข้ารับการประเมินสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งได้รับการประเมินเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
รักสำนักงานกศน.ของไทย มุ่งสำริดไกล ให้คนปลอดทุกข์สุขสี มันอุดมการณ์สร้างสรรค์คุณภาพชีวิต มอบกายใจพลีเทิดศักดิ์ศรีกศ
รางวัลแห่งความภาคภูมิใจของกศน.อำเภอบาเจาะ การประกวดโครงงานการประดิษฐ์ชั้นวางกระถางต้นไม้จากเศษไม้ ได้รับรางวัลชมเชยระดับภาคใต้ การประกวดโครงงานจิตอาสาประเภทผู้นำชุมชน ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน.ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม โครงงานวิทยาศาสตร์ เครื่องสับหญ้าเนเปียพลังงานแสงอาทิตย์ ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ